คิมเบอร์ลี่จัดหนัก รีวิวญาญ่า-มาร์กี้ เมาส์สองสาวเพื่อนซี้ลงสตอรี่ เป็นอีกแก๊งเพื่อนนางเอกที่สนิทกันมานานเป็นสิบปี ตั้งแต่แรกเข้าวงการสำหรับสามนางเอกสาวสวย คิมเบอร์ลี่ ญาญ่า และมากกี้ และถ้ามีเวลาว่างก็จะเห็นสามสาว นัดกันไปทานข้าวเมาท์มอยกันอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดเมื่อมีแฟนคลับ เรียกร้องให้คิมเบอร์ลี่ รีวิวเพื่อนรักทั้งสองคนว่าเป็นยังไง งานนี้คิมเบอร์ลี่ก็เลยจัดเต็ม เมาท์เพื่อนทั้งสองคนลงสตอรี่ไว้ว่า มาเริ่มที่มากกี้ราศีคุณแม่ลูกแฝดเลย ที่คิมเบอร์ลี่ได้เมาท์ไว้ว่า เพื่อนรักเลย ตลก จริงใจ เข้าใจเพื่อนทุกคน เป็นคนพยายามลากเพื่อนทุกคนออกจากถ้ำเสมอ เป็นหัวหน้าแก๊ง ช็อปเก่ง คุยโทรศัพท์กับนางได้เป็นชั่วโมงไม่มีเบื่อ ถึงจะมีลูกแล้วก็ยังเมาท์ได้ไม่มีปัญหาตรงนั้น และตามมาด้วยการรีวิวเพื่อนรักอย่างญาญ่าอุรัสยาไว้ว่า นี่ก็เป็นเพื่อนสุด love ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองมาก รักเพื่อนมากๆ ตามใจเพื่อนทุกอย่าง หัวเราะเก่ง แก๊งนี้คือสนิทกันจริงๆ แถมน่ารักทั้งสามสาว คิมเบอร์ลี่ ญาญ่า และมากกี้